เช็คสิทธิ์มสามสิบสามเรารักกันผ่านได้เมื่อไหร่ ก่อนพลาดสิทธิ์รับเงิน สี่พัน ต้องทำอย่างไร หลังจากประชาชนได้ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสิบสามเรารักกัน ดอท คอม แล้ว ซึ่งวันนี้ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะในการลงทะเบียน หลังจากนี้ต้องรอตรวจสอบสิทธิ์เพื่อรับเงิน สี่พัน บาทตามไทม์ไลน์ดังนี้ หลังครม.มีมติอนุมัติมาตรการมสามสิบสามเรารักกันสำหรับช่วยเหลือประกันสังคมกรอบวงเงิน สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านบาท มีหน่วยงานผู้รับผิดชอบคือสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน เพื่อแบ่งเบาภาระค่าครองชีพผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม โดยเปิดให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ได้ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสิบสามเรารักกัน ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ เจ็ด มีนาคมค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วในการลงทะเบียน หลังจากนี้ประชาชนจะต้องเตรียมตัวในการตรวจสอบสิทธิ์เพื่อยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังรับเงิน สี่พัน บาท หลังประชาชนนะคะได้มีการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นต้องทำอย่างไรกันต่อบ้าง มาเช็คไทม์ไลน์ไปพร้อมๆกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง หลังจากลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสิบสามเรารักกัน ดอท คอม แล้วนั้น ก็รอทางธนาคารตรวจสอบข้อมูลค่ะ สอง ธนาคารจะทำการตรวจสอบสิทธิ์ของผู้ลงทะเบียน ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนนั้นผ่านหรือไม่ สาม วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรวจสอบสิทธิ์ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสิบสามเรารักกัน ดอท คอม เมื่อสิทธิ์ผ่านแล้วต้องทำการยืนยันตัวตนผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตัง สี่ เมื่อสิทธิ์ผ่านแล้วเข้าไปยังแอปพลิเคชันเป๋าตังยืนยันตัวตนได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้ามลืมยืนยันตัวตนเด็ดขาด ถ้าลืมจะถือว่าสละสิทธิ์ทันที ห้า เงินจะเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตัง หนึ่งพัน บาทนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมเป็นงวดแรก และจะโอนเข้าทุกวันจันทร์ของสัปดาห์จนครบ สี่พัน บาทหก ค่ะ ประชาชนสามารถใช้สิทธิ์ได้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่จำกัดจำนวนเงินต่อวันในการใช้ด้วยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะที่จะเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์กันนะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตรวจสอบสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ค่ะและนี่ก็เป็นข่าวข่าวอัปเดตนะคะ ในเรื่องของการตรวจสอบสิทธิ์การลงทะเบียนมสามสิบสามเรารักกันค่ะ ยังไงนะคะ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel กิจกรรมทำกินกันไว้นะคะ รับรองว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทุกข่าวสารในการติดตามจากช่องนี้แน่นอนค่ะ